ในที่สุดประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้เจอโรคเลื่อนเข้าไปแล้วนะคะ ยกเลิกการเดินทางเยือนออสเตรเลียแล้วก็ปาปัวนิวกินีค่ะ เพราะว่าเหตุเพดานหนี้ไม่ผ่านนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีค่าเครื่องบิน ค่าเติมน้ำมันเครื่องบินนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เช้าวันนี้สื่อต่างประเทศรายงานนะคะ ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเลื่อนการเดินทางครั้งสำคัญออกไปนะคะทำเนียบขาวก็ออกมาแถลงแล้วล่ะค่ะว่าโจไบเดนเนี่ยจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำ จี เจ็ด ที่ฮิโรชิมาวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็จะกลับบ้านทันทีค่ะ เพราะว่าการนัดถกเรื่องเพดานหนี้ยังไม่ผ่านนะคะ กับ ริพับลิกัน แมคคาร์ธีเนี่ยแหละค่ะ ก็จำเป็นที่จะทำให้ไบเดนเองต้องยกเลิกการเดินทางเยือนปาปัวนิวกินีแล้วก็ออสเตรเลียด้วยนะคะ แล้วก็กลับวอชิงตันทันทีหลังเสร็จสิ้นการประชุม จี เจ็ด ค่ะ ออสเตรเลียก็สำคัญมากๆเลยนะคะ นอกจากสหรัฐจะไปขายเรือดำน้ำได้สำเร็จนะคะ ออสเตรเลียยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ ที่สำคัญของกลุ่มออกัสที่จะสกัดจีนด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ปาปัวนิวกินีนะคะ ทางตอนใต้ของแปซิฟิกเนี่ยก็มีความสำคัญค่ะ เพราะจีนเองก็ไปปักหมุดที่นั่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐเองนะคะ ถือว่างานนี้น่าเสียเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าจีนเองก็จะต้องมองแปลกๆแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ไบเดนก็เหงื่อตกค่ะ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องมีอิทธิพลบทบาทบนเวทีโลกนะคะ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการประชุมที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้น เพราะว่าปัญหาภายในบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะ ส่วนที่ จี เจ็ด ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่า นาโตเอเชียเนี่ยจะไปเปิดออฟฟิศที่โตเกียวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทางด้านของชาวโอกินาวานะคะ ก็ออกมาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ตั้งนานแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าของโอกินาวาก็ไม่ได้เห็นด้วยเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของญี่ปุ่นเองก็ไปจับมือกับเกาหลีใต้แล้วด้วยนะคะแต่การเมืองภายในของสหรัฐเองมีปัญหาเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยถ่วงดุลอีกแรงหนึ่งจากริพับลิกันนะคะทำให้ไบเดนเองทำอะไรได้ไม่เต็มที่กับจีนในเอเชียบ้านเราในเวลานี้แหละค่ะเพราะว่าต้องหันไปจัดการกับเรื่องในบ้านก่อนนะคะ และนอกจากนี้ค่ะเพดานหนี้มีปัญหาเนี่ยนะคะ ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสหรัฐและก็ความน่าเชื่อถือมากๆทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสของการเทดอลลาร์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเช้าวันนี้มีรายงานด้วยว่าทางด้านของงบประมาณที่จะส่งไปช่วยยูเครนเนี่ยจากสหรัฐเนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ด้วยเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ทางด้านของเซเลนสกี้เองจำเป็นที่จะต้องเดินทางเยือนยุโรปทริปล่าสุดนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือจากยุโรปแทนสหรัฐที่กำลังงอนแง่นในเวลานี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันทางด้านของจีนเองก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยูเครนเพื่อที่จะไปพูดคุยหารือหาทางออกแล้วด้วยล่ะค่ะ